ก่อนอื่นสวัสดีทุกคน
ครับ
นะสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก่อนที่จะมาทำตรงนี้ป้าก็อยู่ธุรกิจทำงานกับรุ่นอากง
ครับ
ปี 2002 ป้าคิดว่าอยากจะเปิดบริษัทของเราเอง โดยใช้ที่ในยุคนั้นเนี่ยที่สำนักงานสะพานขาวของเรา โดยที่ป้าเนี่ยอยากจะทำธุรกิจใหม่
อืม
แต่ว่าอยู่ในวงเหล็ก ก็เลยเอานามสกุลนะนำหน้า
เพราะเราเพราะเราแซ่เบ
เพราะเราแซ่เบ
แล้วนามสกุลเราก็ ASSAVA
แล้วบังเอิญป้าก็เกิดปีม้าอีก
อ่า
ก็เลยสอดคล้องกันไปหมดเลย
จริงๆต้นกำเนิดถ้าเรื่องของโลหะจริงๆก็คืออากง
อากง
ตรงที่หลานหลวงเองเนี่ยเปิดมาเนี่ยตอนปี 1984 ชื่อบริษัทใช้ว่าสินสยาม
ใช่ เมทัล
ขยายเพิ่ม นะครับเพิ่มเติมเป็น ASSAVA Metal
ใช่ ในยุคนั้นเนี่ยยังเป็นการนำเข้าเหล็กจากต่างประเทศเราจะต้องผ่านบริษัท เรียกว่าบริษัทคนกลางเป็น trading company เป้าหมายเราอะที่มาเปิด ASSAVA Metal เราอยากจะเป็น trading company เป็นตัวแทนของโรงงานเหล็กอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปขายให้กับร้านค้าอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ งั้นที่ขายก็จะเป็นโลหะประเภทอะไรเป็นหลัก
ที่ตอนนั้นป้าถนัดที่สุดก็น่าจะเป็น stainless steel
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นจุดกำเนิดความคิดจาก stainless steel
อืม
ในหมวดตกแต่งอาคารใช่
ก็คือตกแต่งภายใน
ตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากนะ
อ๋อในตลาดไทยเนาะ
โอ้โหถือว่าเรื่องใหม่มากเลย
อ่าอ๋อ
ในปีที่ศูนย์สิริกิติ์เปิดปีแรก
อืม
แล้วก็มีงาน architect
ครับ
แล้วเราก็เลยระดมเงินทั้งหมดเลยจำได้ว่าใช้เงินไป1
อืม
ล้านบาทหุ้นกับเพื่อน4 คน
อ
แล้วก็เอาเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยมาตกแต่งบูธ
ืม
ที่เป็นสีทองเลยนะ stainless steel นะ
ครับ
แล้วเราก็ทำเรื่องของ ถ้าเป็นขอบกระจกพวกอาคารตูโรงแรมที่หมุนได้
อ่าครับครับ
ทำลิฟต์ทำอะไรเนี่ยก็
ครับ
display โชว์เลย
อื
ก็เป็นเรื่องใหม่มาก
ม
ตอนนั้นเรื่องใหม่มาก 30 ปีที่แล้ว
อื ม
แต่นั้นก็เรื่องนั้นก็คือจบไป
อืม
พอจบไปเสร็จก็มาเปิด ASSAVA Metal เป้าหมายหลักของ ASSAVA Metal ในวันแรกเลยก็อยากจะเป็น โบรกเกอร์เป็น trading company รวมป้าด้วยเปิดบริษัทมามีคนทำงานร่วมกันอยู่ 4 คน
อ่าผมยังจำได้อยู่
นะ แล้วเราก็เริ่มงานกันเลย
ผมยังจำได้อยู่ว่านั่งอยู่บนชั้นสอง นั่งทำงานในออฟฟิศ
ใช่
กันสี่คน
บังเอิญ BlueScope Steel
อืม
เขาเปิดโรงงานระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
เราก็เลยไปตอบรับ BlueScope ใช่
ในมุม trading
ในมุม trading
ก็คือตอนนี้แหละเราเอา product อื่นเข้ามาได้ละ
ใช่
มาหยอดแบรนด์อื่นๆเข้ามาหยอดได้ละอันนี้คือที่เรากำลังทำในยุคนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่หลายๆคนยังมองว่าธุรกิจคือผลประโยชน์เป็นตัวตั้ง
อืม
แต่เรามองว่าธุรกิจคือความสัมพันธ์ร่วมกัน
อืม
ที่จะเดินหน้าต่อไปให้ยั่งยืน
อืม เพราะ core value เราคือ family
ใช่
ใช่ไหมครับ อีกยุคหนึ่งนี่คือมาที่นพวงศ์
มีคำที่สองเกิดขึ้นมาในยุคปัจจุบันในวันนั้นก็คือคำว่า disrupt ธุรกิจวัตถุดิบอ่ะมันจะตาย เหตุผลที่มันจะตายไปเนี่ยก็เพราะว่าเราไปซื้อเหล็กอ่ะที่ประเทศเวียดนามอ่ะ เดือนละหมื่นกว่าตันเขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งตั้ง warehouse เองแล้วเขามาขายเองอ่ะ แล้วเราจะแข่งยังไงกับเขา ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราจะทำยังไงให้เกิด stage ต่อไปกับว่าเราไม่ขายวัตถุดิบแล้วทำเป็น product บังเอิญปี 59 อ่ะมีที่ดินแปลงที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยขาย ความคิดนั้นก็เลยไหลเข้ามาว่า ถ้าเราจะก่อสร้างตรงนี้ เราควรจะทำเรื่องของธุรกิจก่อสร้างภายใต้เหล็ก เราก็เลยเอาสถานที่ตรงนี้เป็นห้องแลบในการเรียนรู้ที่เราอยากจะให้มันเป็นไป ในช่วงระหว่างปี 54 ถึง 59 เนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในตลาดมองเลยว่าเราต้องไป
ครับ
Steel Construction